หลายคนดูถูกว่าพวกเราเป็นพรรคการเมืองใหม่ พวกเรายังไม่มีสสในสภา คนดูถูกพวกเราเยอะพี่น้อง แต่เราไม่เคยหวั่นไหว ไอ้นักการเมืองที่มันหวั่นไหวแสดงว่ามันแสวงหาผลประโยชน์ ผมถึงอยากจะบอกดังๆผ่านพี่น้องคนสุพรรณบุรีผ่านสื่อออกไปยังคนไทยทั้งประเทศว่า ขอให้มีพื้นที่ให้พวกเราไทยภักดีในสภาผู้แทนราษฎร ไม่ว่าเราจะต้องไปเป็นฝ่ายรัฐบาล หรือเราจะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน ให้พี่น้องมั่นใจว่าจุดยืนและอุดมการณ์ของเราของไทยภักดีนั้นไม่มีคำว่าหวั่นไหว มีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเท่านั้นครับพี่น้องครับ พี่น้องพร้อมไหมครับพี่น้อง คนสุพรรณพร้อมไหมครับ พร้อมที่จะไปกับไทยภักดีไหมครับ พร้อมที่จะไปกับไทยภักดีไหมครับสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ